กันที่เบียร์ให้จับให้จับด่าถึงนี่สิ
เหมือนกันไหม
ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องปังไหม เอาบอกนึงก็มาหลายแล้ว มึงหนักมากันลองดูก่อน กินกิน
มีบังให้มึงเดี๋ยว แค่บังมึงเดี๋ยว
แน่แน่แน่ยังมัวยังมัวฮะฮะ
พยายามหมดไว้
ยังมัว
ไม่ดีสิ
บ้าเจ้าของกินแล้ว
บอกไป
เหมือนกันไหมเหมือนกันไหม <laughs> มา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 
งานรักคนตีนี้ก็ตีหรอก็ตีหรอ
นี่คือดีว่าไว้
เนี่ยไอ้เราก็อยากเห็นมึงที่ปากมึงงับเลย
เห็นไหมเนี่ยเจ็บเจ็บ
เอาไปหัวมัน
ถุงละหางได้มั้ง
อยู่ที่อีกได้ไว้ มึงปึ้ง
ขนเกิดเต็มเตเนาะ
ตามมาตีหัวเลยตีหัวป๊อกป๊อกป๊อกตีหัวสองตีหัว
ว่าเลิกการสวมมือ
ก็เอาแล้วคือตัด
เนาะ
คือตัดเลย
ดูมันไม่ได้ก็เดี๋ยวเอาไว้ที่ ใจเราไม่ถึงวัน
เอา
ถึงว่าอยู่ได้บุญทันถึงบ่ บางทีไม่เรียกมึง มันตาเสือมึงขึ้นมัน เอาไว้ล้างกันผืนนะ ยิงเอากันนะ
กินไม่กินให้เขาเลย
โอ้ยตาจ้องเลย
กินให้เขากินให้เขา เห็นมั้ย
ความเหงาเนาะ เดี๋ยวตอนนี้มาลงก่อนไหม ได้หรือเปล่า
เอาไปแล้ว
เอาไกลครับไกลครับไกลครับนกหยอกให้ก็ไม่เหมือน
ลูกประตาทอง
เนี่ยมันมาใครเนาะนกกระจอกเทศเนาะ ไปเฮา
ใครเขาอยู่ปะใครเขาอยู่ปะ
มันเป็นแหล่งแต่เหมือนฮะคือยังใจมึงตาสูอยู่
ขึ้น
โอ้โหคืออู้บางที
ขึ้นเลยนะเขาขึ้นคือแต่ว่าขึ้นนั่งเลยแหละ
มึงขาในผลยังไง
มีสองนิ้ว หือ
ไอ้ง่วง
ห้องนกยุงบ่หั่น ยามมันห้อง ห้องอย่างนี้